ถ้า member เป็นแฟนกันเองโอเคไหม ก็โอเคนะ หมายถึงไงอะหมายถึงว่า <laughs> หนูไปเป็นแฟนเขาเหรอ หรือว่าหมายถึงว่าถ้ามี member ในวงเป็นแฟนกันหนูโอเคไหมอะไรเงี้ย หนูโอเคหมดอะ อยู่ BNK ห้ามมีแฟนนะครับ เอาจริงเรื่องห้ามมีแฟนมันน่าจะไม่ได้เขียนอยู่ในสัญญานะ แต่ว่าแล้วแต่คนเลยอะแบบ
笑え笑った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  people どこの誰か名前隠した騒げ。
เดี๋ยววันนี้หนูจะทำ greeting ให้ทุกคนนะ เพราะวันนี้เป็น Christmas Eve แล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็คือคริสต์มาส ซึ่งถ้าหนูจะตอบประโยคที่เป็นคริสต์มาสให้ภายในวันนี้และพรุ่งนี้ให้เสร็จ ไม่งั้นมันจะเลยคริสต์มาสมันจะไม่ได้แล้วใช่ไหม หนูจะรีบตอบ ประโยคคริสต์มาสให้ทุกคนนะคะ จริงๆวันนี้ plan จะทำเยอะมาก ตอนแรกคิดว่าจะนั่งทำ greeting แล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์เพลินเซ็งว่ะ ไม่อ่านหนังสือเลย ทุกคนหนูจะบอกเลยว่าแบบว่า พอโควิดมาใช่ปะคือมันหนูก็เห็นแบบโอเน็ตเลื่อนสอบอะไรอย่างงี้ใช่ปะหนูก็คิดว่า เฮ้ยมหาลัยเขาต้องเลื่อนรับ port แน่ๆเลยอะพวก เตรียมกรี๊ดละ เลื่อนค่ะ เลื่อนให้เร็วขึ้นโอ้ อยู่ BNK ห้ามมีแฟนนะครับ เอาจริงเรื่องห้ามมีแฟนมันน่าจะไม่ได้เขียนอยู่ในสัญญานะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันอยู่ที่แล้วแต่คนเลยอะแบบ มันก็เซนซิทีฟนะเรื่องเนี้ยนี่คิดว่าแล้วแต่คน แล้วแต่คนในที่นี้หมายถึงว่าแบบเหมือนพี่เชอร์เคยพูดเป้าแบบว่า คือเหมือนมันก็ไม่ได้มีอยู่ในกฎแต่ว่า member ทุกคนก็ ถือว่ามันเป็นสัญญาใจกับแฟนคลับอะไรประมาณนั้น มีได้ค่ะ เขาเป็นแฟนกันในวง อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่วิจารณญาณในการติดตามนะคะว่าเพื่อนแท้หรือเพื่อนจริงหรือเพื่อนไม่จริง ใช่คือแบบว่า คือเห็นว่าแบบว่า คือแน่นอนว่ามันต้องมีแฟนคลับที่ไม่โอเคกับโอเคอยู่แล้วในการที่ member มีแฟนอะไรอย่างที่เราเห็นเคสต่างๆมา มันก็มีเคสแบบว่าเป็นข่าวหลุดข่าวมั่วอะไรเงี้ย คือแฟนคลับส่วนใหญ่เขาก็จะแบบว่า ก็จะมีแฟนคลับ ที่โอเคแบบว่าขอแค่ให้เขาเจอคนดีๆก็พอแบบว่าทำให้แบบ member ที่เราชอบมีความสุขก็พออะไรเงี้ย แต่บางคนก็อาจจะไม่โอเค มันก็มีหมด มันก็อยู่ที่ว่าแล้วแต่ member นะคะ ถ้า member เป็นแฟนกันเองโอเคไหม ก็โอเคนะ หมายถึงไงอะหมายถึงว่า <laughs> หนูไปเป็นแฟนเขาเหรอ หรือว่าหมายถึงว่าถ้ามี member ในวงเป็นแฟนกันหนูโอเคไหมอะไรเงี้ย หนูโอเคหมดอะเขารักกันก็เขารักกันไป <laughs> ก็ยิ้มเฉยๆ ทำไมอะ อะไร อย่ามามั่วตัวพูดจา โอ๊ยไม่ได้เป็นแฟนใครทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครมาจีบค่ะ ในวงไม่มีใครมาจีบหนูหรอก แล้วหนูก็ไม่ได้ไปจีบใครจริงจังด้วย เล่นๆกัน ข้าม topic โหเนี่ยไม่มาฟังเพลงหนูเลย เพลงนี้แบบดีนะเว้ย ใครอกหักเนี่ย <laughs> หนูชอบเพลงนี้มากเลยอะ เขาพี่อวทีเจเขาเก่งเนาะแบบเขายกปากได้สองฝั่งเลยอะเราทำมากเลยเหรอ ได้ปะ ไม่ให้เป็นเจ้าของไม่ให้ใครจีบไม่อยากให้มีแฟนไม่งั้นฉันคงแย่ มองตลอด like this ชอบมากชอบมากคือหนูดูบ่อยมากอะไม่เอาอย่าแท็กให้พี่เขามาดูหนูเขินดูสภาพหนูด้วย <laughs> ขอน้อยเซียวอ่ะสี่คน400กว่าคนในหอนี่งง งงกันเมิดเลยน้องวีทำจักจะทำอย่างเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวไปแล้วทุกคนเดี๋ยวมีธุระต้องไปทำก่อนนะคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่เข้ามา นั่งดูหนูบ่นนะคะ <laughs> บ๊ายบายเจอกัน
Text me Merry Christmas, make my holiday complete. Though you're far from me, say you'll be RB. That's a text I'll never delete. Just the right emoji.